เซอร์ไพรส์ทุกคนหลังจากที่ว่าก็ได้หายหน้าหายตากันไปวิละห้าเดือนกะถือว่าโดนเติบเนื่องจากปวดได้ลงคลิปปรดได้ถ่ายคลิปปรดได้เหตุอีอย่างเลยน้องยูล่ละละ จริงพี่แบบทุกคนเห็นก็นคือตาเห็นบอตาตามมนอยากดำบนะที่จริงก็เดือด,ดแล้วแต่ว่าช่วงนี้นอนเดือดนอนเดือกแ่งดำบเขาดับให้ดำว่ามาเริ่มกันเลยทุกคนทำอิฐจะจะเอาหมขึ้นก่อนหัวผม่ขึ้นนะวัดบาทวันนี้น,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 นะนอ้ย,อยมึงแมก่อนจะเอาไปขั้นตื่น ก่อนเ้าจะไปขั้นตอนอื่นเลยแม่หองก็ต้องเลไซส์ตัวนี้เซรล้มบำรุงผิวของกันนี้ตัวนี้น่ะใาแล้วก็มันเช็ดให้หนาา้าใสใส่อื่นได้โบได้ใสตัวน่ะมีอย่างเลยก็เลไซส์ใช้ตัวนี้มาตลอดมันเป็นเจลน้ำใสๆดีทาทันกเลยมากนะกลิ่นกับหอมหอม พกไซต์ตัวนี้ตลอดแล้วกันนะมูสึกน่ามันสิไวขึ้นขาวขึ้นแต่ก่อนมันอยากคำๆเนยเนื่องจากตากแดดตอนนี้แม่งกระชิใสขึ้นแล้วหนึ่งระดับโอเคแล้วกับปะไว้ประมาณห้าทีให้สิรั่มเซตตัวเข้าหน้าก่อนแล้วก็จะไปลุมยิมบอง,องลุ่อื่นๆหลายๆเออฮัลโหลถามมาอะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบได้พักหน้าให้มันเข้าแล้วตอนนี้ก็เฮาสิมาตามด้วยตัวนี้เมอร์ดิสกาดิวอีสกิน เออะแหละเบลเอาตัวนี้ไซส์ตัวนี้ก็คือแบบไซส์ตัวเดียวแล้วก็จบเลยเพราะว่าในตัวนี้นะมันจะมีครีมบำรุงกันแดดแล้วก็พายเมอแล้วก็อกหองพื้นในหนึ่งเดียวก็เลยว่าจะใชไในตัวนี้จบเลยให้มันจบเลยนะเออประมาณนั้นแหละลงเบอ่งเนื้อครีมกันเนื้อครีมมันก็นสิประมาณนี้แหละไปไปขอนทัวรเลย,เลยวิคือแบบขาวอะ่ะวิค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองค่ะคือแบบคันไซต์ตัวนี้เนไม่บรจําเป็นต้องทา้องพื้นหรือว่าทาเอียงก็ไดมันผสม้องพื้นมาแล้วถ้าคือไซช้มือเขียวชซมือเขียเริ่มจากกลางหน้าแล้วก็ยครับออกมานอกนี้เขียเกียให้มันเข้ากันให้มันเข้ากับหน้าคือแบบเราอีมันจะเป็นเนื้อสีขาวเนาะแต่เวลาเขาเข้าหน้าฮะนะ มันสีไก่เป็นเนื้อสีครีมสีเข้ากับหน้าเขาเลยอุยเจ๋งครับเห็นปกถือว่าปกปิดระดับหนึ่งใต้ตาด่างกกยังปกปิดแต่ว่ามันมีหอยอยู่เพราะมีคนมีถุงใต้ตาเจ้าเซ้นจังไลนมมาจังสีซาับวสาวจากเธอบุงบ้งเลยแม้ หลังจากที่ว่าเขาได้ทาผิวแล้วเนาะเขาก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างแต่ก่อนก่อนที่บบธันทากับตอนที่ทาแล้วมันก็ระ่างกันอ่าต่อไปเขาก็ชิม,มาทาตัวนี้เขาก็ามิมาใช้คอนซีลเลอร์ของเมลวิลลินตัวนี้สําหรับคนผิวขาวเหลืองนะาทาเพาจะทาไปใต้ตา,ตาพอใต้ตาดําแหงแล้วก็จุดด่างดำนิดๆโอ้คือดีอันนี้ก็ดีมันจะนดีดีอ่นะราคาดูกตาปังตาอัน ซื้อตัวแพงบ่ได้อะบวมหยดต้องประหยัดหลังจากนั้นน่ะแถวตาเลยแมงตีซาวางขึ้นแล้วก็แถวนี้กันมันจีเออบูหินหอยแล้วแต่ว่าเหตุผลประ่ยงมันขึ้นยังมีหอยอันนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นถุงใต้ตาเลืเ่งกบใต้ตาดําให้มันกบแล้วต่างแต่ว่ามีถุงมันก็เลยเห็นเป็นถุงอยู่ ต่อมาฮาก็สิมาเขียนคิ้วด้วยตัวนี้ของโอบิลที่เขียนคิ้วของโอบิลที่เป็นฝุ่นเขียนคิ้วกับโบได้เขียนหลายนะเพราะว่าแกมีคิ้วอยู่แล้วที่เติมใส่แต่ตัวที่แบบมันแถวนี้น้อยหนึ่งสิละท่านมาควรเขียนคิ้วกว่าเขียนไปตานั้นแล้วแหละแค่นี้ค่ะเดซ่ยสำนี้แล้วหลังจากเ่ว่าเขาเขียนคิ้วน้อยหนึ่งแล้วันนี้ฮอากา็สิมาปัด ชิปปั๊บคิ้วโดยมหมคะลาตัวนี้นะครลาของฮาสยาฮาสยาเกินฮาสยาเกินเออค่ะแหละฮาสยาเกินจะเห็ยนมันคักแลยเอามาเห็ยนมันคักเลยแบบจับเอาเอยูฮา,านแล้วก็มาเลยสินะคิ้วนะมันออกมานันสีออกจะเป็นก้อนเป็นก้อนเมืนบอกฉะนั้นเอาชิซับมันด้วยฮีสูโบหานเป็นก้อนหลายให้มันฟุ้ง มาซาดโอเคได้ละแล้วกับเบื้องนี้เห็นปะมันอืมเช็ดไม่รอ้อยคิวในงานหน้าในคิว้วแล้ววันนี้กะสีมาแต่งตากันแต่งตาเขาฉีดแต่งตาสีอ่อนก่อนฉีดแต่งตาด้วยสีนี้เออสีมันอ่อนเอออย่างไแบบ เฮ็ดให้มันบอน,อนนะเออแล้วเท่ากับเฮ็ดแแฮนแบบสีให้มันฟุงฟ้งๆนะหลังจากนั้นเขาขัดชิมไซส์สีนี้ตัวนี้มันยากเขียมในดอกแต่ว่าเขาจีทาแบบบาง,บางๆเอาไ่าให้มันเข้มเกินไปถ้ามันเข้มเกินมันจะเปล่นอย่างบงุ้งเน้นแถวหาง จะเข้มไปเลยาจะเอาตัวนี้เอาหน่อยนึงได้ค่ะหลังลจากเชื่วเวาแต้มตาแล้วเนาะห้องก็ซีมาไซส์ตัวนี้เลยคิ้วตัวเก้าที่เ้องไซส์อันทาคิ้วมาเลยมาทาตาวันนี้เ่ออนเนาะออนก่อนให้มันซีดๆขอบตาที่สุดเลยทาใต้ตาพร้อมเนี่ยเห็นปะตัวนี้นำ กับสีมาทาตัวนี้อ่าสีนี้มันมีกิเตอร์อุ้ยลวงเป็นแพงเลยไหนไปปะคนรับตั๋วก็จะไปรัวมงานนี่แหละเดีกสีมากีดอายไลเนไอร์อายไลเนไอร์ตัวนี้ของเบาลอิดนะทุกคนมันเป็นไอายไลเนอร์ของเบาลอิดแต่มันโบหิดโบดัก กีดแต่ห่างตาแต่ว่าทางในบดกีเอียง่ะนี่เห็นปะพอแต่วิ่งวิ่งขึ้นให้เห็นน้อยหนึ่งแล้วก็ซิมาดัดขนตาให้มันงอนขึ้นนะคะแล้วก็หยับหยาบขึ้น ปัดมาสคาร่ามาสคาร่าตัวนี้เพื่อเพิ่มความเด้วให้ต่าฮารจิใซ้ตัวนี้น้ำเท่น้ำยังบมแล้วฮอร์จิใซตสีนี้ ไปไต้ตาอ,อีกเพื่อความวิ่งวิ่งเช็ดสิ่นแล้วต่อไปกับสีแต่งแก้มไม่ต้อง้ชไใช้ชตัวนี้เป็นสีเปรี้ยมของคิดบิวตี้ แคบแล้ววันนี้กับที่ไซส์ลิปสติกของจนนี่นี่มาทาแก้มเพิ่มปลายๆเข้าไป,ไป,ไปต่อไปมันจะมาคอนทัวร์กรอบหน้าโดยอายแชดโแชดว์อายแชโดว์สีนี้เสียงอ่อนให้มันเขอบกับหน้าแนึวคอ,อนทัวร์แต่แถวนี้ให้หน้ามีมิติอุ้ยมันอยากเปลี่ยนเสนใช่ไหม แล้วก็คอนโทรเนี่ยอย่างฟอรมด่างแม่แห้งก็เรียกว่าด่างนำ้ำเอาเรื่องตรงนี้เนาะวางขี้มิกันี้มาไล่นะ่าไล่ด่างด้วยสกินไลเตอร์ พี่จริงมันไซส์ก่อนแต่ว่าไซส์หลังอะไรประมือนี่เลยคือปังค่ะคือดีท <Good ie. S 2> ิมฮาลิปสติกลิปสติกตัวนี้น่าจะของซีจันเบอร์สเก็ด <c oughs> สุดท้ายแม่ชิซช้ตัวนี้เป็นอันคิวให้มันละเอียดกันนี่ ทุกคนขั้นตอนสุดท้ายทายอีกยังบุทายปะกัสิมาลงแป้งกันอุ้ยสิมาลงแป้งเก็บรายละเอียดก็คือไใช้แป้งตัวนี้นะแป้งของธนาคาตัวนี้ถือว่าแบบคุมมันได้ดีขนาดเลยแล้วก็ให้มันเออแล้วก็ทาแทบแทบเอาแทบแทบเก็บรายละเอียด ประมาณนี้ฮุสุก็บแบบยังขาดอย่างอย่างบะได้แล้วแหละอ่ามันก็จะป,ประมาณนี้ต่อไปก็ไปเจอกันตอนฟินิชลุคอีลีเลย